มงคลเมเจอร์ภูมิใจเสนอ ศึกอวสานผ่านพิภพไททัน Attack on Titan สอง End of the World ให้เสียงภาษาไทยโดย ยามาโมโตะ ทาเคชิ
นี่คือจุดจบของมนุษยชาติ บทสรุปแห่งสงคราม มันมีต้นกำเนิดจากไหน เราจะมุ่งหน้าไปทางไหนต่อ เราต้องชิงดินแดนกลับคืนมา มอบหัวใจให้หน้าที่ พวกเขาคือผู้กำหนด
ไปกันเถอะ
ถ้าเราพลาด มนุษยชาติของภพจะจบ ไม่มีทางชนะได้แน่ๆถ้าละทิ้งสิ่งที่คุณปกป้องไม่ได้ เราจะแข็งแกร่งขึ้น ไม่ยอมให้นายมาตายแบบนี้ เราสัญญากันไว้แล้วไม่ใช่เหรอ เอเลน ทำไมไททันถึงสู้กันเอง นายเป็นคนหรือไททันกันแน่ เขาคือความหวังสุดท้ายของมนุษยชาติกุญแจไขความลับของไททันก็เป็นได้ ต่อสู้เพื่อมนุษยชาติแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก มันจะหยุดมันเอง สิ้นสุดการรอคอย เอเลน ความลับทั้งหมดจะถูกเปิดเผย สู้เพื่อหน้าที่ สู้เพื่อคนรัก หรือสู้เพื่อมนุษยชาติ คุณสู้ก็จะไม่มีทางชนะ อาที่เหลือเราจะเป็นฝ่ายไหนกันแน่ อวสานผ่านพิภพไททัน Attack on Titan สอง End of the World หนึ่ง ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ในรูปแบบในรูปแบบปกติและ IMAX